ถ้ารถของเราวาล์วรั่วรถจะสตาร์ทติดไหม YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับนำความรู้นะครับนำแนวทางมาฝากเพื่อนๆนะครับเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับวันนี้นะครับผมมีหน้างานของจริงนะครับที่จะนำมาตอบคอมเมนต์มาให้เพื่อนๆได้ดูได้รับชมกันนะครับเพื่อเป็นความรู้เป็นแนวทางนะครับวันนี้นะครับก็เข้ามาสู่เนื้อหาของเรานะครับนั่นก็คือคำถามที่ถามกันบ่อยๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของอาการวาล์วรั่วและคำถามที่สำคัญเลยนะครับวาล์วรั่วรถจะสตาร์ทติดไหมวันนี้ผมมีรถอยู่หนึ่งคันนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูก่อนเลยนะว่าวาล์วรั่วนะครับมันเป็นอย่างไรและวาล์วรั่วรถจะสตาร์ทติดไหมรวมไปจนถึงอาการนะครับเบื้องต้นของรถที่มีอาการวาล์วรั่วนะครับในคลิปนี้มีคำตอบให้เพื่อนๆนะครับแบบชัดๆล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเอาอันดับแรกเลยนะครับเรามาดูกันนะครับว่าวาล์วไอเสียเนี่ยนะครับมักจะรั่วบ่อยๆนะครับอันนี้นะครับเรา test ให้เพื่อนๆดูเลยหลังจากที่เราทำการถอดลงมาจากตัวรถนะครับเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าวาล์วจะรั่วไหมนะครับนี่นะครับเมื่อผมทำการเทเบนซินลงไปมันก็ไหลจ้นๆออกมาในลักษณะแบบนี้แหละนะครับไหลโจกออกมาเลยครับพี่น้องนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมเอาลมเป่านะครับเอาลมเป่าให้แห้งแล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าวาล์วนะครับมันรั่วแบบไหนนะครับที่เขาว่าวาล์วรั่ววาล์วรั่ววาล์วหัวนี่มันเป็นจังไดครับพี่น้องนะครับเห็นบ่เวลาที่ผมเอาลมเป่าปั๊บมันแห้งแห้งแล้วน้ำมันก็เยิ้มออกมาไหลจนจนออกมาในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละครับพี่น้องนะครับมันไหลออกมาจนจนแบบนี้ละนะครับไหลโจกโจกเลยนะครับเห็นบ่นะครับเอาลมเป่ามันก็แห้งนะครับนี่นะครับเป่าปั๊บแห้งแล้วก็ไหลเยิ้มออกมาอันนี้คือวาล์วไอเสียนะครับทุกท่านนี่นะครับผมจะทำซ้ำๆให้เพื่อนๆได้เห็นเผื่อท่านใดสายตาไม่ดีนะครับอาจจะมองไม่ทันมองไม่ชัดนะครับก็ย้ำๆกันสักนิดนึงนะครับอ้าวย้ายกันมาที่ฝั่งของ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี เด้บัดนี้ที่นี่พี่น้องนะครับเบิ้งเอาพี่น้องนะครับไหลคือกันบ่นั่นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอียงหาแสงอ้าวบ่เอียงก็ได้ครับพี่น้องเนี่ยเห็นอยู่พี่น้องเห็นเห็นเห็นนี่เห็นออกมาชัดๆกันเลยนะครับอ่าอันนี้รั่วทั้ง ไอ ดี แล้วก็ไอเสียนะครับจะไอหยังกะสร้างไอคอกๆไอแคกๆนะ I love you พนะพี่น้อง นะครับนั่นแหละนะครับน้ำมันนะครับที่เราใส่เข้าไปมันก็ไหลออกมาแบบนี้วิธีการเทสวาล์วนะครับให้ใช้น้ำมันเบนซินอย่าไปใช้น้ำมันเครื่องเด้อน้ำมันเครื่องมันมีความหนืดมันไม่ไหลเด้อนะครับอ้าวนะครับน้ำมันดีเซลก็ไหลเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไหลช้ากว่าเบนซินนะครับเพราะว่าน้ำมันกลุ่มนั้นมีความหนืดนะครับทุกท่านนะครับนี่เบนซินเทลงไปก็ไหลจนๆแหละครับพี่น้องนะครับอ้าวเพื่อนๆคิดว่าอาการวาล์วรั่วแบบนี้จะสตาร์ทติดไหมนะครับถ้ายัง ไม่มั่นใจในคำตอบนะครับก็มาดูเลยนะครับฝาสูบที่ทุกท่านได้เห็นก็คือฝาสูบของ วี โอ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ คันนี้นี่แหละนะครับนี่ติดได้เบิ้ลได้เร่งได้นะครับอ่าไอที่รถเร่งไม่ไปไม่เกี่ยวกับบ่าวาล์วเด้อนะครับไอที่รถเร่งไม่ไปนั้นนะครับสาเหตุเกิดมาจากนะครับไปเปลี่ยนสายพานมาแล้วขันน็อตเพลาข้อเหวี่ยงรูดนะครับพอเพลาข้อเหวี่ยงรูดเอาลวดเชื่อมเชื่อมน็อตไว้นะครับทีนี้นะครับอ่าชามใบพัดมันก็เลยหลวมพอหลวมแล้วมันรูดก็พานพาให้เพลาข้อเหวี่ยงรูดตามไปอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับก็เลยได้ทำการถอดเครื่องลงมานะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนแขนข้อเหวี่ยงข้างซ้ายนี่แหละนะครับทุกท่านนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าถอดออกมาแล้วอย่างน้อยผมก็ต้องนะครับเคลียร์เรื่องของความสะอาดบ่าวาล์วให้สักนิดนึงนะครับไหนๆรับเงินเพิ่นแล้วนะครับก็ต้องเฮ็ดให้มันเต็มที่นะครับทำให้สุดๆไปเลยนะครับอ่าทั้งๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับจุดของเรานะเพราะว่าเราเปลี่ยนข้อเหวี่ยงนะจริงๆแล้วชุดบ่าวาล์วฝาวาล์วผมไม่ถอดทำก็ได้นะครับแต่ในเมื่อผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดนะครับอ่าเรื่องของบ่าวาล์วนะครับเรามาดูกันนะครับวันนี้บ่าวาล์วไอเสียนะครับเพื่อนๆจะเห็นอะไรบ้างเห็นแต่แนวดำๆแม่นบ่พี่น้องบ่เคยเห็นของขาวๆน้ำเขาแม่นบ่ <laughs> นะครับของขาวๆเอาไว้เบิ่งคลิปหน้าครับคลิปนี้เบิ่งของดำไปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอานะครับเมื่อทุกท่านได้เห็นนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะบอกว่าแล้วมันถ่ายอะไรให้ดูว่าอ้าวนะครับในเมื่ออ่าผมถ่ายไปแล้วทุกท่านดูไม่ออกนะครับดูก้านวาล์วดูใบวาล์วไอเสียเลย นะครับใบวาล์วไอเสียไม่มีเนื้อเหล็กเลยนะครับมีแต่เนื้อเขม่าเนี่ยนะครับจะไม่ให้มันรั่วได้อย่างไรนะครับทุกท่านอ่านะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆได้ดูไปเมื่อกี้ดูไม่ออกดูไม่ชัดเดี๋ยวผมมีภาพซูมภาพนิ่งมาให้ดูกันชัดๆนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นเต็มสองลูกตาว่าทำไมนะครับวาล์วมันถึงรั่วมันรั่วเพราะสาเหตุอันใดนะครับอ่านะครับก่อนที่เราจะไปชมภาพนิ่งนะครับภาพซูมกันชัดๆให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่ารถวีโอคันนี้นะครับผมยังขับขี่ได้เป็นปกติเร่งได้เป็นปกติสตาร์ทติดง่ายเป็นปกติรอบเดินเบาเรียบเงียบนิ่งเป็นปกติยกเว้นเสียงก้านดัง <laughs> ครับเสียงสายพานรื่นสายพานรูดนี่แหละครับพี่น้องนะครับอ่าเพราะว่ามันมีแต่เสียงเครื่องนะรถคันนี้นะครับอ่ามีแต่เสียงรถไม่วิ่งนะครับเพราะว่าตามใบพัดมันรั่วนั่นเองนะครับทุกท่านสายพานมันก็เลยเลื่อนนะครับอ้าวทีนี้เราเข้ามาสู่เนื้อหาของเรากันต่อเลยนะครับเป็นภาพนิ่งเด้อพี่น้อง อ้าวมุมนี้ดูแล้วดูออกไหมว่าทำไมวาล์วถึงรั่ว นะครับอ้าวถ้าหากว่าดูยังไม่ออกนะครับเพราะว่ามุมนี้มันอาจจะมืดให้เพื่อนๆสังเกตดูบริเวณบ่าวาล์วดีๆนะครับบ่าวาล์วจะมีขี้เขม่าไปเกาะทำให้บ่าวาล์วทำให้วาล์วเนี่ยนะครับมันปิดไม่สนิทรวมไปจนถึงไอ้จุดดำๆนะไอ้เป็นจุดเป็นจุดเล็กๆอ่ะขาวๆปนดำนะนะครับอันนั้นก็คือตามดนะครับไอ้จุดๆนะเขาเรียกว่าตามดตาแมงแหละครับพี่น้องถ้าบ่าวาล์วเป็นตามดนะครับมันจะปิดไม่สนิทนะครับมันจะทำให้เกิดอาการวาล์วรั่วนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับเขาเรียกว่าตามดเห็นบ่ตามดทั้งไอ้ดีทั้งไอ้เสียบัวบานพี่น้องนะครับซาบลาบอยู่กุดะเห็นบ่นะครับในเคสแบบนี้นะครับเราจะต้องทำการบดวาล์วนะครับหรือไม่ก็ทำการปาดบ่าวาล์วเจียบ่าวาล์วใหม่เปลี่ยนใบวาล์วใหม่นะครับก็เอาไว้ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำการบดวาล์วแต่ก่อนที่จะจบคลิปนะครับเรามาพูดถึงอาการกันสักนิดนึง อาการวาล์วรั่วนะครับถ้ารั่วมากๆรถไม่มีกำลังอัดแน่นอนรถสตาร์ทไม่ติดนะครับทุกท่านแต่บางคันนะครับรั่วกว่านี้นิดนึงรถมันก็ติดได้แต่เวลาที่มันเดินเบามันจะเดินเบาไม่เรียบนะครับรอบเครื่องขึ้นขึ้นลงลงสูงสูงต่ำต่ำนั่นเองนะครับทุกท่านนั่นก็คืออาการเบื้องต้นหรือว่าคันไหนรั่วหนักๆชนิดที่ว่าใบวาล์วคดนะครับมีแสงลอดเข้ามาแบบนี้นะครับรถของท่านจะไม่มีกำลังอัดแล้วก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับแต่ถ้ารั่วๆซึมๆนิดๆหน่อยๆอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นรถติด เดินเรียบนะครับขับขี่ได้เป็นปกติสตาร์ทติดง่ายเป็นปกตินะครับทุกท่านในเคสนี้จบไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปลุยบดวาล์วกันนะครับว่าจะสามารถบดวาล์วให้วาล์วไม่รั่วได้ไหมพบกันคลิปหน้าครับทุกท่าน